EFM on TV. ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
มันชัวร์อยู่แล้ว มั่วนิ่มแน่นอนค่ะ
ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะกับ EFM on TV นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตกิจกรรมนี้กันบ้างค่ะ เพราะว่าขึ้นสู่เดือนใหม่เราก็ให้คุณได้มาโหวตกันกับกิจกรรม
ครับ
EFM Awards นั่นเองค่ะ ครั้งนี้นะคะคลื่น 94 EFM ของเราเนี่ยงานนี้ก็เปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้เป็นคณะกรรมการในการตัดสินรางวัลต่างๆกับ 4 สาขาประเภทบันเทิงของเรานะคะ ให้คุณสามารถโหวตผ่านทางแอปพลิเคชัน EFM Awards ได้ หรือว่าที่เว็บไซต์ค่ะ www.efm.fm ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในเดือนมกราคมนี้นะคะ รายชื่อเข้าชิง 5 อันดับสุดท้าย ในสาขาละครยอดนิยมนะคะ ก็ได้แก่สายลับ 3 มิติค่ะยายกัลยา แอบรักออนไลน์นะคะ ฝันเฟื่อง แล้วก็ Club Friday The Series 5 ตอนความลับของเรา 3 คนด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับรางวัลนี้ครับ EFM Award จะเป็นของใครเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากให้ละครที่ตัวเองชอบได้รับรางวัลเนี่ยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปโหวตกันด้วยแล้วกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
efm.fm รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางที่ง่ายมากแอปพลิเคชันนะครับในโทรศัพท์ของคุณ Search เลย EFM Award นั่นเองครับแล้วก็ติดตามกันสิ้นเดือนประกาศผลจ้า
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะข่าวบันเทิงของเราเนี่ยเรามาอัปเดตกันทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับใครที่อยากจะติดตามค่ะเรื่องข่าวบันเทิงแบบแฉ
ถูกครับ
อืม
ๆบางคนถามมาเยอะมาก
ใช
ครับ
่
ในFacebook Fanpage ของ EFM on TV ใน Instagram อะไรเงี้ยว่าแฉแต่เช้าเนี่ยที่จะ
Instagram
on ทางช่อง GMM 25 ของเราเนี่ยจะ on air เมื่อไหร่อะไรยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
เริ่มติดตามชมแฉแต่เช้าได้ตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมเป็นต้นไปนะคะ 8 โมงจนถึง 9 โมงค่ะ
อย่าลืมมาดูกันด้วย ฮะ
อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พี่มดอย่าเพิ่งสิงอ่องสิตกใจหมดเลยพี่
มดดำมดดำ ติดตามดูเพราะว่างานนี้เนี่ยมดดำเป็นโต้โผใหญ่
ใช่
ค่ะ
มดดำนำทีมตามด้วยพิธีกรข่าวบันเทิงของเราอีกเยอะแยะเลยที่จะมา
อา
ใช่
ร่วมกันแฉ ผ่านทาง GMM 25 นะคะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยอย่าลืมเข้าไป
ใช่แล้วค่ะ
follow กันด้วยนะครับทั้งในเรื่องราวของInstagram แล้วก็ทาง
ค่ะ
Facebook นั่นเองชื่อเดียวกันเลย search เลยครับ EFM on TV คลิกไลค์แล้วก็ follow กันด้วยนะ
ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ติดตามรายการของเรานะคะ EFM on TV กันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 6 โมงจนถึง 1 ทุ่ม GMM ช่อง 25 ค่ะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ